ลายมันหลังๆมันง่ายแล้ว
ถ่ายวิดีโอไว้ก่อน
เมื่อวานก่อนมาอยู่อยู่นี่ง่ายหรออยู่ข้างเฟซ
ติดกัน เมื่อคืนเอสไปทำกี่ทุ่มมาเสร็จ
เห็นลงเห็น
ตอนนี้ โอ้ยได้อีกอ่ะเฮ้ยโอ้ย โอ้ยได้อีกอ่ะ โอ้โห โอ้ย โอ้ควัน ไก่ย่าง
ไก่ย่างนะไก่ย่าง
ไฟไฟไฟ
ไปลงไปลง
เล่นโหดเกิน
ปาดท้ายข้างไม่เอาแล้ว
ทำไมเมย์ไม่ขึ้นอ่ะ ฝาท้าย
ปาดท้ายข้างไม่เอาแล้ว
โอ้โห โดด โอ้โห ล้อหน้าไม่หมุนอ่ะ โอ้ย หม้อน้ำหม้อน้ำ น้ำมันใช่ไหม
น้ำมันล่ะ
โอ้อันตรายอ่ะ
เรียบร้อย เผาขาด เผาเผาเผา เผาเผารถ เผารถเผารถแล้ว เผารถครับเผารถ เผารถแล้ว เผารถ เผารถเผาขาด เผาขาดเผาขาด เราเผาขาดไปแล้ว น้ำมันด้วยเผาด้วย
เผาขาดเผาขาด
เผาขาดเผาขาด
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
แตกเลยแหละ
เอาแล้วไม่เอา
เผาขาด
เผาขาดไปไม่ได้ ไม่ได้
เผาหน้าไม่จับแล้ว
อะไรเขาไม่ฟังเลยเหรอ
ไม่ฟัง
ไม่ได้ยินเลยอยู่ในรถ
มันอยู่ในมันไม่ได้ยินมันใส่ ไม่จับแล้วไม่จับแล้ว ไม่รู้เลยพี่ นี่ นี่
ไม่รู้เลยอ่ะ โอ้ น้ำมันก็ออกไปครึ่งถังแล้วนะ
มันหมดไปครึ่งถังแล้วมั้งเนี่ย มันไม่จับ
โอ้ไม่ได้ยินเลย
ไม่ยินเลย
เมื่อกี้พวกไอ้นี่กรรมการอยู่ตรงนั้น
อยู่ในรถอะมันเมันไม่กินเลย มันใส่เขาเรียกนะหมวกกันน็อกเต็มใบมั่งไม่ค่อยเห็น
นะคะ มหาชัยเอามันค่ะนั่งสี่เลยนะคะ
นั่งสี่เลยครับ โคสี่
โคสี่ตัวก็ไม่พอกันกิน เที่ยวป่า
อ๋อเที่ยวป่าเที่ยวป่าเที่ยวป่า
มาสี่คน
นั่นแน่
เลยไปเลยไปเลย
ไป
รถพี่บอลรถพี่บอล
โอ้ย
พี่บอลพี่บอลรถพี่บอล
โอ้ยอย่าง เฮ้ยโดดมันเลยอะ
โดดมัน
เชือก
อะไรเนี่ยมึงเมตามคนไม่ลงมาดูกันเลยเนี่ย
เนเนสาม
เลยนั่งยาวเลยช่วย
ถ่วงเวลาเขาอีก
แต่ตั้นป่าแตกมาแล้ว
นายยักษ์เกี่ยวลงไป
แต่ตั้นป่าแตกครับ
โคตรมันอ่ะ
แต่ท่านล้านวิวครับ
หักเลย
สวยสวย
โอ้
ปีนง่ายๆเลย
นี่นะ นี่ไททัน
เนี่ยไททันล้านวิวเลย โดดไหมโดดไหม
สี่ประตู